สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจนะครับ หรือว่าภาษาภาษาอังกฤษเรียกว่า Exploratory Factor Analysis นะครับ เดิมไอตัว อี เอฟ เอ ตัวนี้ครับ มันตัวย่อคือ อี เอฟ เอ นะครับ ผมแบ่งเป็นสอนประมาณสักสามคาบ คาบละสามชั่วโมงนะครับ ก็ผมจะพยายามซอยวิดีโอให้ให้มากขึ้นแล้วกันนะครับ เพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้พยายามให้มันเนื้อหาจบในบทเดียวนะครับ ในในวิดีโอเดียวแล้วเอ่อแล้วไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ถ้าพูดถึง อี เอฟ เอ ทั้งหมดเลยเนี่ย ผมก็จะพูดถึงเรื่องของโมเดลการวิเคราะห์องค์ประกอบนะครับ เรื่องของการทดสอบทฤษฎีการทดสอบแบบคลาสสิกหรือว่า Classical Test Theory นะครับเอ่อรูปแบบการวิเคราะห์องค์ประกอบ การสกัดองค์ประกอบ การวิเคราะห์ส่วนประกอบนะครับ แล้วก็การเลือกจำนวนองค์ประกอบนะ ก็ความจริงมีเนื้อหามากกว่านี้แหละ แต่ว่าเออผมเออพูด outline ให้ฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดตัวอย่างก่อนว่าเออ อี เอฟ เอ มันคืออะไร แล้วมันวิเคราะห์ผลได้ผลออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุตินะว่าผมอยากรู้ว่าผมหน้าตาดีไหมนะครับเออผมอยากผมผมจะรู้ได้ยังไงนะครับ ความหน้าตาดีของผมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเป็นภาวะสันนิษฐานนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ ไม่สามารถรู้ได้นะครับ สิ่งเราสามารถวัดได้โดยการไปถามคนอื่นนะครับ สมมุติว่าผมถามเพื่อนแปดคนนะครับว่าอ่ะให้คะแนนผมซิว่าผมหน้าตาดีขนาดไหนและให้คะแนนระหว่างหนึ่ง หนึ่งคือหน้าตาแย่สุดๆเลยนะครับจนถึงสิบเนี่ยคือหน้าตาดีสุดๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาข้อมูลเพื่อนทั้งแปดคนมาประเมินนะครับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยในความคิดเห็นทั้งแปดคนแล้วทำให้ผมเออคิดว่าผมหน้าตาดีขนาดไหน ก็วิธีการง่ายที่สุดก็อาจจะหาค่าเฉลี่ยของคะแนนประเมินทั้งแปดคน แล้วก็ลองดูได้ว่าเออสรุปแล้วเนี่ยผมหน้าตาดีเทียบเท่ากับตัวเลขคือเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะให้คะแนนน้ำหนักคะแนนของเพื่อนเท่ากันทุกคนก็คือการหาค่าเฉลี่ยนะครับ หรือแล้วก็ใช้คะแนนรวมหรือคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมาบอกว่าหน้าตาผมดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ แต่ว่าผมอาจจะเชื่อเพื่อนบางคนมากกว่าอ่ะเราให้น้ำหนักกับเพื่อนคนนี้มากกว่าเออเพราะว่าคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเออทางด้านการแต่งหน้านะครับ แต่บางคนอาจจะให้น้ำหนักน้อยหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่กันไปนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ ก็คือว่าหน้าตาของผมเนี่ยมันคือองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบหรือว่าตัวแปรแฝง latent variable หรือว่าภาวะสันนิษฐานคือ construct นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราสนใจนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะวัดได้โดยตรง เราไม่สามารถเอาเข็มไปจิ้ม แล้วก็มันบอกตัวเลขมาว่าคือความหน้าตาดีผมเท่าไหร่นะครับ มันไม่มีอะไรอย่างนั้น มันต้องวัดทางอ้อมนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมวัดจากเพื่อนทั้งแปดคนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งคะแนนจากเพื่อนแปดคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรที่สังเกตได้นะครับ หรือว่า manifest variables หรือ observed variables นะครับ แล้วเราเชื่อว่าคะแนนของเพื่อนทั้งแปดคนเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงหน้าตาเราที่มันวัดไม่ได้จับต้องไม่ได้ทางอ้อมนะครับ การวิเคราะห์องค์ประกอบคืออะไรนะครับ ก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบเนี่ยจะบอกว่าคะแนนที่เพื่อนให้มาทั้งแปดคนเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมเออแล้วถ้าเกิดมันไม่สอดคล้องกันแล้ว มันจะแบ่งเป็นกี่รูปแบบนะครับ มันจะแปลความหมายได้อย่างไรนะครับเนาะก็เป็นการวิเคราะห์ผ่านเมทริกซ์สหสัมพันธ์นะครับ มันคืออะไรกันแน่นะครับ สมมุตินะครับว่าอ่ะผมให้เพื่อนตั้งแปดคนเนี่ยอ่ะขยันมากเลยประเมินหน้าตาของคนสองร้อยคนพร้อมกัน นะครับ ประเมินคนหน้าตาของคนสองร้อยคนพร้อมกันนะครับดังนั้นเนี่ยคะแนนของเพื่อนคนที่หนึ่งก็จะมีประเมินสองร้อยชุด คนที่สอง สองร้อยชุด คนที่สาม สองร้อยชุด ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคนที่แปด สองร้อยชุดนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วว่าเออเพื่อนคนไหนที่ประเมินเหมือนกัน เพื่อนคนไหนประเมินต่างกันนะครับ เราก็ได้เมทริกซ์สหสัมพันธ์มาแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับว่าเป็นแบบนี้ คือเพื่อนคนที่หนึ่งสัมพันธ์คะแนนประเมินสัมพันธ์กับเพื่อนคนที่สองเท่ากับจุดเจ็ด หนึ่งกับสามเท่ากับจุดเจ็ด ทุกคู่นะครับ ทุกคู่สัมพันธ์เท่ากับจุดเจ็ดหมด นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราเจอสหสัมพันธ์แบบนี้ ก็คือเราบอกว่าเออเพื่อนทุกคนเนี่ย ก็เหมือนประเมินสอดคล้องกันดีนะ นะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดมันเหมือนกันเนี่ยความสัมพันธ์ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าเออความสัมพันธ์เท่าเท่าเท่ากับจุดเจ็ดก็คือว่าประเมินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โอเค เนื่องจากสหสัมพันธ์ไม่ใช่หนึ่งก็คือ แต่ละคนยังมีลักษณะการมองที่ไม่เหมือนกับคนอื่น แต่ว่าการประเมินของทุกคนทั้งแปดคนเนี่ยสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ล่ะนะครับ เราพบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยมีความสัมพันธ์รายคู่เท่ากับจุดแปด ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เพื่อนคนที่ห้า คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด มีความสัมพันธ์รายคู่เท่ากับจุดแปด แต่พอเวลามันข้ามเซตกันเนี่ยมีความสัมพันธ์รายคู่เท่ากับจุดสองนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนสี่คนแรกเนี่ยมองไปในทิศทางเดียวกัน คือมองหน้าตาดีในรูปแบบเดียวกัน และสี่คนหลังเนี่ยอาจจะมองหน้าตาดีไปในอีกรูปแบบเดียวกันกัน แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนละแบบกับกลุ่มแรกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแรกอาจจะมองความหน้าตาดีแบบฝรั่งอาจจะชอบแบบเออตาโตสวยคมนะครับเออกลุ่มที่สองอาจจะชอบเออผิวสวยเออผิวสวยน่ารักแบบเอเชียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อาจจะมองเป็นอย่างนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ล่ะนะครับ เป็นว่าความสัมพันธ์รายคู่ทุกคนเท่ากับศูนย์หมดเลย นะครับ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าแต่ละคน คะแนนของคนหนึ่งมันไม่ได้บอกอะไรกับคะแนนของอีกคนหนึ่งเลย คือความการประเมินมันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยนะครับ ก็คือความการประเมินความหน้าตาดีไม่สอดคล้องกันเลยนะครับ คือคนหนึ่งสูงอีกคนหนึ่งมันจะสูงหรือต่ำก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสหสัมพันธ์เท่ากับศูนย์กันหมด นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมให้ วงกลมนะครับแทนองค์ประกอบ แทนตัวแปรแฝงก็คือ latent variable หรือ factors เนี่ยนะครับ ตัว F ที่ได้เนี่ยคือ factors นะครับ และให้ สี่เหลี่ยมตัวเนี้ยนะครับ ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยคือคะแนนที่สังเกตได้นะครับ ตัวแปรที่สังเกตได้หรือว่า manifest variables observed variables นะครับ ส่วนตัว e ก็คือ error นะครับ error ก็คือเป็นตัวแปรที่สังเกตไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองของแต่ละคน เอ็กซ์ หนึ่ง คะแนนมันจะมาจาก สอง ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็น f กับส่วนที่เป็น อี หนึ่ง นะครับ f คืออะไรนะครับ f ก็คือ f ก็คือส่วนของคะแนน ที่ทั้ง แปด คนเนี่ย นะครับเหมือนเหมือนกัน คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้ง แปด คนเนี่ยมองความหน้าตาดีคล้ายกัน นะครับ แต่ส่วนที่ สอง คือ e นะครับ อี หนึ่ง อี สอง คือ e ของแต่ละคนเนี่ยคือเป็นส่วนที่ไม่ได้ถูกอธิบายด้วย f นะครับ มันเป็นคะแนนจำเพาะของเพื่อนแต่ละคน เนาะคือส่วนที่เป็น f คือ general หน้าตาดีอ่ะเออคืออย่างเงี้ยถ้าเกิดคนทุกคนมองเนี่ยคนแบบเนี้ยลักษณะแบบนี้คือหน้าตาดี แต่คนบางคนอาจจะชอบแบบเออคิ้วหนา คนบางคนอาจจะชอบแบบเออตาโตคนคนที่สามอาจจะชอบแบบคนที่เหมือนแฟนเก่าอะไรเงี้ยคือมันจะมี error อยู่คือคนทุกคนมันไม่ได้มองเหมือนกันเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามองไปในทิศทางเดียวกันนะ ถ้าตัวอย่างที่สองมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ครับ คือ x หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมี factor เดียวกันที่อยู่ภายใต้ก็คือ เอฟ หนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นการมองความหน้าตาดีแบบฝรั่งนะครับ แล้วก็ x ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มี เอฟ สอง อยู่ข้างใต้ก็คือเป็นการมองความหน้าตาดีแบบเอเชียเป็นต้นนะครับ ทั้ง เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ก็แน่นอนมันมีความสัมพันธ์กันว่าอย่างเช่นแบบคนที่ผิวผิวเนียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือเอเชียเนี่ยก็มองว่าเป็นคนหน้าตาดีเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ จะเป็นลูกศรแบบ ลูกศรแบบสองทางนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกศรทางเดียวแบบจาก F ไปหา เอ็กซ์ หนึ่ง หรือว่าจาก E ไปหา เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบ regression F มีอิทธิพลไปหา X นะครับ F ทำให้เกิด X นะครับ เป็นความสัมพันธ์เชิงเหตุผล แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกศรสองหัวอย่างนี้คือความสัมพันธ์เชิงสหสัมพันธ์กันนะครับ ในที่นี้นะครับส่วนประกอบจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งและสองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือความสวยแบบฝรั่งกับเอเชียนะครับ ถ้าตัวอย่างที่สามก็คือ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่สัมพันธ์กันเลยดังนั้นเนี่ยหมายความว่าแต่ละคนมี e ของตัวเองแต่จะไม่มี f เลยเพราะว่ามันไม่มีความสัมพันธ์มันไม่มีความสัมพันธ์แสดงว่ามันไม่มีองค์ประกอบที่อธิบาย อะไรร่วมกันเลยเพราะมันไม่มีอะไรร่วมกันตั้งแต่ต้นนะครับเพราะคะแนนไม่มีความสัมพันธ์กันนะ โอเค นั่นคือการวิเคราะห์องค์ประกอบแบบง่ายนะครับ คือเราถ้าเราสามารถที่จะดูเมทริกซ์สหสัมพันธ์แล้วก็ดูว่าเออ pattern มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเมทริกซ์สหสัมพันธ์ในชีวิตจริงมันไม่ได้สังเกตง่ายขนาดนี้นะครับ นักวิจัยก็ไม่ทราบหรอกว่าเออข้อคำถามเนี้ยมีองค์ประกอบร่วมกันไหม มันมี factor อยู่ด้านใต้จริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วถ้ามีแล้วมันมีกี่องค์ประกอบนะครับ แล้วองค์ประกอบอะไรอธิบายคะแนนของข้อใดหรือเพื่อนคนใดเป็นหลักนะครับ คือองค์ประกอบไหนชี้ไปหา x ตัวไหนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องหากันอีกนะครับ แล้วองค์ประกอบเหล่านี้มันมีความหมายว่าอย่างไร มันจะแปลความหมายว่าอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่ว่ากันก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องมีการวิเคราะห์เชิงสถิติ เพื่อจะใบ้ให้เราเห็นว่า เออ มันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะนะครับ ก็ติดตามต่อไปใน แฮชแท็ก การวิเคราะห์องค์ประกอบ ง่ายนิดเดียวเองแต่ยากโคตรนะครับ ก็ในวิดีโอ intro นี้ผมจะทำตัวอย่างให้คุณดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า step ที่เราวิเคราะห์องค์ประกอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีหลังนะครับ ก็ขอเชิญชวนดูตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นการแนะนำคำศัพท์พื้นฐานด้วยนะครับ แล้วก็เข้าใจภาพรวมด้วยว่าเออเรากำลังจะพูดถึงอะไรกันต่อไปนะครับ สมมุตินะครับว่า ผมกำลังสนใจอยู่ว่าการประเมินอารมณ์ทางบวกทางบวกของคนทั่วไปเป็นอย่างไรนะครับ คือมันเป็นสเปกตรัมเดียวกันหรือเป็นคนละสเปกตรัมนะครับ สเปกตรัมเดียวกันหมายความว่า ถ้าผมมีอารมณ์ทางบวกแล้ว ผมต้องมีไม่มีอารมณ์ทางลบนะครับ มีอารมณ์ทางลบแล้ว ผมจะไม่มีอารมณ์ทางบวกนะครับ คือมันเหมือนว่ามันมี factor เดียว มีองค์ประกอบเดียวที่เป็นเหตุผลของอารมณ์ทั้งหมด ถ้าผมคนอารมณ์ทางบวกอยู่ ผมจะไม่มีอารมณ์ทางลบนะครับ หรือมันอาจจะเป็นคนละปัจจัยก็คือว่า เออ มันอาจจะมีอารมณ์ทางบวก แล้วก็มีอารมณ์ทางลบร่วมกันได้นะครับ คือมันเป็นไปได้ที่เราจะเกิดทั้งบวกและลบ แต่ว่าโอเค ถ้าเรามีบวกมากๆ ก็อาจจะมีลบน้อยหน่อยนะครับ เพียงแค่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะ มันเป็นความสัมพันธ์กันทางทางลบนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามันความสัมพันธ์กันแบบเท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยใช้การวิเคราะห์องค์ประกอบเพื่อตอบคำถามดังกล่าวนั่นเองนะครับ ก็สมมุตินะครับว่าผมสร้างคำศัพท์ขึ้นมาสิบคำนะครับ แล้วดูว่าคำศัพท์ทั้งสิบคำนี้มันอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันไหมนะครับ ก็มีคำว่าดีใจร่าเริงสบายใจมีความสุขยินดี หดหู่เศร้าทุกข์ใจหมดหวังกลุ้ม ห้าอันแรกก็แน่นอนมันเหมือนเป็นอารมณ์ทางบวกใช่ไหมครับ และห้าอันหลังมันเหมือนเป็นอารมณ์ทางลบนะครับ ผมก็เลยอ่ะทำ survey ขึ้นมาว่าคุณมีความรู้สึกเหล่านี้ไหมนะครับ ผมเก็บข้อมูลกับคนสองร้อยคนนะครับ ว่าคุณมีความสุขควรมีความรู้สึกเหล่านี้ไหมในหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่เป็นห้าระดับว่าเออไม่ตรงกับฉันอย่างยิ่ง ไม่ตรงกับฉัน ตรงกับตรงไม่พอกัน ตรงกับฉันกับตรงกับฉันอย่างยิ่งนะครับ นะ สมมุติเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ สองร้อย คน มาหา correlation ได้ผลแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี pattern แบบนี้เนาะก็คือ ห้า ข้อแรกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ทางบวกด้วยกัน และ ห้า ข้อหลังมีความสัมพันธ์ทางบวกด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูคู่ที่มันอยู่ต่างกลุ่มเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ทางลบเล็กน้อยนะครับนะก็ดูจากภาพแบบนี้แล้วมันดูเหมือนว่ามันจะมี สอง องค์ประกอบเนาะแต่ว่าเรามาวิเคราะห์ให้มันเป็นทางการแล้วกันนะครับ ก็เราเอาข้อมูลมานะครับ ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล result เท่ากับคำสั่ง factor analysis นะครับ ใส่ argument แรกเป็นข้อมูลนะครับที่ใช้สำหรับการวิเคราะห์องค์ประกอบลงไป อันนี้คือ syntax ของ R นะครับ ใครยังไม่เข้าใจตอนนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมโชว์ให้ดูก็เฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใส่ตัว dataset ลงไปนะครับใน argument ที่ หนึ่ง argument ที่สองนะครับ ผมบอกว่าวิธีการสกัดองค์ประกอบเป็นแบบ maximum likelihood ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ สกัดองค์ประกอบก็คือว่าการที่เราไปดึงว่า สิบ ข้อนั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ร่วมกันอย่างไรบ้างนะครับ ดึงกองของ variance ออกมาก่อนนะครับ สกัดมันออกมาก่อน แล้วค่อยมาว่ากันต่อว่าทำอย่างไรต่อนะครับ เลือกจำนวนองค์ประกอบที่ต้องการนะครับ ซึ่ง n factor ผมเลือกเป็น สอง ว่าผมเชื่อว่ามันมี สอง องค์ประกอบเนาะ แล้วก็การหมุนแกนนะครับแบบ quantimin ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปนะครับว่าการหมุนแกนคืออะไรนะครับ แต่ basically เออมันคือการเปลี่ยนมิติในการมององค์ประกอบให้มันแปลความหมายได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ หลังจากวิเคราะห์ผลมาแล้วนะครับ เราจะได้น้ำหนักองค์ประกอบนะครับ น้ำหนักองค์ประกอบก็คือว่าเป็นสัมประสิทธิ์ถดถอยนะครับ ระหว่างองค์ประกอบในการทำนายข้อคำถามนะครับ คือ F เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยแล้วตัวตัวแปร observed variable เพิ่มขึ้นกี่หน่วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนเป็น standard regression coefficient ปกตินะครับ ถ้า F เพิ่มขึ้น หนึ่ง standard deviation เอ่อตัว emo หนึ่ง emo สอง emo สาม เหล่านี้เพิ่มขึ้นกี่ standard deviation หรือลดลงกี่ standard deviation นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า factor ที่หนึ่งนะครับ หรือว่า เอ็ม แอล หนึ่ง เนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีอิทธิพลทางบวกต่อ emo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ factor ที่ สอง ก็จะมีอิทธิพลทางบวกนะครับ คือต่อข้อ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ซึ่งเราจะแปลความหมายว่า factor ที่ หนึ่ง คืออารมณ์ทางบวก และ factor ที่ สอง คืออารมณ์ทางลบนะครับ คือมันก็บอกได้อย่างชัดเจนว่า เออ จริง ๆ แล้ว สอง องค์ประกอบมันก็ดู make sense นะ factor หนึ่งคืออารมณ์ทางบวก factor หนึ่งคืออารมณ์ทางลบนะครับ เอช สอง นะครับ คือเขาเรียกว่า communality ก็คือสัดส่วนของความแปรปรวนนะครับ ที่ factor ที่ หนึ่ง และ factor ที่ สอง สามารถอธิบายข้อคำถามแต่ละข้อได้นะครับ ก็อะไรไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ proportion of variance คือสัดส่วนของความแปรปรวนรวมทุกข้อคำถามเลยนะครับ ที่องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบสามารถอธิบายได้นะครับ องค์ประกอบแรกสามารถอธิบายความแปรปรวนของ ทั้งหมดข้อคำถามทั้งหมดได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม แอล สอง สามารถอธิบายได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตรงนี้ก็จะมี output เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรองค์ประกอบทั้งสองด้วยคือองค์ประกอบที่หนึ่งและที่สองสัมพันธ์กันเท่ากับ ลบจุดห้าหนึ่ง หมายความว่าอารมณ์ทางบวกเพิ่มขึ้น อารมณ์เอ่ออารมณ์ทางลบจะลดลงนะครับ แต่มันไม่ใช่ perfect correlation นะ มันมีความสัมพันธ์ระดับ ลบจุดห้า นะครับ แล้วก็บอกว่าดัชนีตัวเนี้ยไอตัว output ตัวนี้ก็จะบอกว่าองค์ประกอบที่เราคัดเลือกมานั้นมันเพียงพอไหมมันอธิบายได้ดีหรือเปล่านะครับ มันก็จะมี index ต่างๆ อย่างเช่น Tucker Lewis Index อาร์ เอ็ม เอส ซี เอ บี ไอ ซี อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็ถ้า เราทำภาพ วงกลมกับสี่เหลี่ยมนะครับ จะได้แผนภูมิดังนี้ก็คือว่าอารมณ์ทางบวกนะครับ มี อิทธิพลไปหาดีใจร่าเริงสบายใจมีความสุขยินดี อยู่ในทางบวก แบบขนาดเยอะๆใกล้หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มีอิทธิพลทางลบเอ่อมีอิทธิพลต่อหดหู่เศร้าทุกข์ใจหมดหวังกลุ้มเนี่ย คือมีเหมือนกันแต่อิทธิพลลบจุดศูนย์สอง ลบจุดหนึ่งสี่ จุดศูนย์แปด ลบจุดศูนย์หนึ่ง ลบจุดศูนย์สี่ คือมันน้อยมากนะครับ จนมันดู trivial นะครับ ดูเราสามารถละเลยได้นะครับ แล้วข้อทางลบก็เหมือนกันก็คือมีอิทธิพลต่อหดหู่เศร้าทุกข์ใจหมดหวังกลุ้มเนี่ยเท่ากับ จุดเจ็ดสอง จุดห้าสาม จุดแปดหนึ่ง จุดแปดหก จุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งมันเป็น ระดับที่สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูว่าอิทธิพลไปหาดีใจร่าเริงสบายใจมีความสุขยินดีเนี่ย มันก็จะอยู่ใน มีค่าน้อยมากนะครับ จนมันละเลยได้เนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างบวกกับลบคือลบจุดห้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออันนี้คือภาพของ เอ่อผลลัพธ์ที่เรา ที่เรา ออกมาจาก output เหล่านั้นนะครับ ก็แน่นอนแต่ละตัวก็มี error นะครับ คือจากตัวอย่างที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าอิทธิพลทางบวกไออารมณ์ทางบวกกับอารมณ์ทางลบมันอยู่คนละองค์ประกอบกันคนละมิติกันนะครับ แต่คำถามคือทำไมผมถึงเลือกแค่สององค์ประกอบล่ะ ทำไมไม่เลือกหนึ่งทำไมไม่เลือกสามแล้วมันสามารถมาเปรียบเทียบกันได้ไหม นะครับทำไมต้องหมุนแกนแบบ quantimin นะครับ แล้วผมจะแน่ใจได้อย่างไรว่าการวิเคราะห์แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ ต้องมาดูกันต่อไปนะครับใน ในวิดีโอถัดไป โอเค เดี๋ยวหมด intro เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอดูต่อในวิดีโอถัดไป ขอบคุณครับ